สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้แอดพาพี่น้องมาที่อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครครับ มาเยี่ยมญาติครับกับพ่อดีมาเจอ เซียนอำเภอสว่างนะครับ ตัวเลขของแนวทางของเพิ่นกับเขามาเกือบตลอดครับ แต่ว่างวดนี้บ่หัวาเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาห้าแปดตรงๆเลยครับ ห้าแปดแปดห้าเพิ่นก็รับไปเต็มๆคือกันครับสำหรับงวดนี้สิได้ตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังเบิ่งนำกันนี่ เอาสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ะ สัวัสดีค่ะ
บอืมอ่าสวัสดีครับครับ
โอ้บ่พ้อกันโดน เป็นจังไดงวดที่ผ่านมา คือได้ข่าวว่าโชคหมานอยู่มันบ่ครับ
เออค้างที่วะนะ
งวดที่ผ่านมาก็ตามดวงเนาะ
ครับครับ
ตามดวงบ่มีเส้นมีไส้หยังสักอย่างล่ะ
อืม
ตามดวง
แต่ว่า ได้
เออได้บ่หลายได้นิดๆหน่อยๆก็พอได้
พอได้กินได้สะท่านมันบ่ครับ
<laughs> พอได้กินได้ทานนิดๆหน่อยๆ อ่า ก็ มันนั่น
ไปได้เลขมาแต่ไสนะงวดที่ผ่านมานะ
เลขมันเป็นเลขบังเอิญซื่อๆดอกมันบ่แม่นว่าเลขที่เขาไปหามาโดยตรงบ่แม่น
โอ้งวดเบิ่งหนึงเป็นเลขเลขบังเอิญมันบ่
เออเลขบังเอิญซื่อๆเออบังเอิญ
บังเอิญมักบ่หรือจังไหนครับ
บังเอิญ คืออยากจะซื้อตัวที่ชอบๆนะ
ครับ
มันก็บ่ออกมันไปออกตัวกลับมันน่ะแต่ตัวเดียวกันที่เขา
อ๋อ ความหมายหมายหมายความว่าแปดห้ามันบ่เลขเจ้าของมักกัน
แมนแมน
แต่มันไปออกห้าแปดติ
แมน
โอ้ เอาคือจังไหนคือได้ไปมักเลขกันแปดห้า
มันมีที่มาที่ไปเนาะ
โอ้มีที่มาที่ไปติครับเอาบอกให้พี่น้องฟังจังเลยก็ได้ตัวครับ
แมนเพราะว่า อ่า คือหมายเลขรถเกียร์คันใหญ่นั่น มันเป็นเลขหนึ่งสี่
ครับ
อ่าแปดห้า ที่นี่ พอดีลูกเอารถมานำ
ครับ
เอารถเครื่องลงรถ หลานสาว บ่เคยขี่อยากขี่อยากขี่รถเครื่อง
ครับ
แล้วขี่ว่าเป็น กำลังสตาร์ทสตาร์ทแล้วมันออกเลยมันรถอัตโนมัติเนาะเกียร์ยังก็เกียร์ออโต้บอกเขาเอิ้นนะ
ครับ เกียร์ออโต้ครับครับ
ดีกับมันว่าหักลงคล้องลงไปต่ำเพื่อนเขามันหักใส่รถฟอนนู่น
อ๋อครับ
<laughs> ก็เลยไป
หมายเลขทะเบียน
มาเรียกทะเบียนหนึ่งสี่แปดห้า
อ๋ออันนี้คือที่มา
แค่นั้นเออที่มาของมัน ก็เลยติดตามลองเบิ่งดู ก็เลยติดตามเบิ่งเออ มันก็เข่าอยู่แต่มันเข่าตุกลับ
เข้าตัวกลับเนาะ
<laughs> เออเข่าตุกลับแค่นั้น อ่า
แต่ว่า
วันนี้แต่ว่าเลขเครื่องเรื่องรถเครื่องนั่นแท้มันเป็นเลขอ่า หนึ่งหก
เลขเครื่องเป็นหนึ่งหกเอา
เออรถเครื่องนะ
ขันเฮากลับขึ้นก็เป็น
ขับรถกลับเป็นหนึ่งเก้า
โอ
อันรถเค้รื่องนั่นนะ
ย ถ้ามานั่งก็ได้ทั้งล่างทั้งบนตัวขันงวดที่ผ่านมา
แมนนั่นละ ก็เลยเอ่อ ลองไปลองลองงวดนี่ลองมึงดูสักสักรอบนึงนี่นะลองมึงนี่นะ
โอ้งวดนี้สิตามอยู่นะครับ
เออตามตามตามอยู่
ตามตัวใดครับงวดนี้
อ่าจะตามแปดหาครับ หนึ่งหก
โอ้งวดนี้สิตามแปดหากับหนึ่งหกคือเก่า
อ่า
แสดงว่าหนึ่งหกนี่มันอยู่ในใจแล้ววันน่ะไป
แมนอยู่ในใจแล้วหนึ่งหกอยู่ในใจ
แต่ว่างวดบางหนึ่งพัน แปดหานั้นมันผันออกว่าหาแปดแล้วมันบ่
แมนเป็นเรียกบังเอิญยังว่าเรียกบังเอิญ
ครับ แต่ว่าที่เหลือคือสิบหกมันบ่ครับ
<laughs> แมนที่เหลือคือสิบหก
งวดวงหนึ่งถ้ากลับหัวขึ้นก็ได้เด้เนาะ เขาทั้งล่างทั้งบนเลยเด้เนาะ
แมน
แต่ว่างวดนี้มักบ่บาดนี่มักบ่เลขที่ว่าเนี่ย
อ่า ยังมักอยู่เกือบ ปุระเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ่นละ
มักอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลขตัวนี้บ่ตัว
เออ แมน
ตัวไหนครับสิบหกนี่บ่
สิบหกกับแปดห้า
อ๋อ โอ้บาดนี้เป็นแปดหากับสิบหกเนาะ
แมน
ยังมัก
ยังมักอยู่
ยังตามตัวนี้เห็นบ่ครับเดี๋ยวนี้
ตามตามตัวนี้เกี่ยวเปลี่ยนบ่เปลี่ยนละ เพราะว่ามันใกล้แล้วใกล้มือละ
ได้ไปลงทุนมาแน่ไปครับเนี่ย
อ่าลงทุนมากนิดหน่อย
นิดหน่อย
อ่า
ตัวไหนครับ
ตัว แปดหากับหนึ่งหก
แปดหากับหนึ่งหกนี่แหละที่
แมนแมนแมน
บางหนึ่งเห็นพ่อตู้บอกว่าเลขมีหยังกับพ่อตู้
เรียกเจ้ามีอย่างก็คนถาม
เก้า
เก้า
หาบกุ้ง
หาบกุ้ง
เออ
โอ้นั่นฝันบอกพ่อตู้
นั่นโอ้
อันสองสองกระตาเนี่ยเต็มมัดก็หาบ
หาบกุ้งมานั่นน่ะ
หาบกุ้งขึ้นมาโคกคือ
นั่น
ฝันเมื่อใดพ่อตู้วันน่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่คอนไปแกล้ง
ฟาดฝันไม่ไม่สดสดตัวนี่
คอนไปแกล้งบางประมาณ
อ่า
สี่ทุ่มนี่แหละ
อืม
มันก็ผ่อนไปแล้วสี่ทุ่มสามทุ่มที่ทุ่มเนี่ยประมาณนี้แหละ อ๋อเลขที่มี มีเก่าบ่ให้มัน มันเป็นฝันบ่คิวบ่ยังไงก็บ่อยากเดามีเก่าว่ามีเก่าในใจข่อย
แต่เก่าเคยฝันแม่นบ่พ่อตู้
ว่าทุกปีก็แม่นนี่แล้วปีนี้มันบ่มันลายปีนี้ก็คือเลขบ่บ่ถือเลขปีนี้
อืมแต่ว่างวดนี้พันสีเขียวมันว่าบัดนี้
บ่บ่บ่เล่นมาแล้วสองสามงวดแล้วมันมันเออมันมันบ่ถือแค่หลายก็เท่า
บ่เรียนมาหลายงวดแล้ว โอ้แต่ว่างวดนี้
เออ
สีร่องเมืองบ่งวดนี่
บาดนี้ฝัน ไอ้ยที่ไปเห็นว่ายันไปเล่นน้ำเนาะแต่ว่าข่อยฝันดีที่ข่อยอยากยันไปเล่นน้ำ
อืมแต่ว่าดีอยู่ดิฝันฝันจังซี่นี่ฝันเป็นตาโศกตะมานอยู่ดิ
แต่ว่าข่อยข่อยน้อยใจว่าฟังฟังมึงมันสิออกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
อืม
ฮื้อมื้อนึงแม่นบ่
แม่นวันที่สองวันที่สอง
เออมันสิแม่นบ่มีเก้าบ่นั่นน่ะมันสิแม่นบ่คันแม่นนั่นมันแสดงว่าข่อย ฝันคิวกลับมาคืนมาแล้ว
อืม ตั้งแต่กี้ตั้งแต่กี้เคยฝันแม่นยืนบ่ผู้ตัว
เออ
ตั้งแต่กี้ฝันแม่นบ่
ว่าแม่นแล้วจะปีกายไปก่อนคอยจะถือ
เราฝันเก่าเด้อ
สองสามเทียพุ่นมาฝัน
ที่
มันฝันนั่น
เอาคันฝันจังซี่นี่
เออฝันว่าเกี่ยวกับมีเรื่องเทียมันก็ก็เป็นบางครั้งบางเข้า
พอตู้ฝันว่าจังไหนก็เว้าไม่ดูให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังดู
จะลงน้ำไป ไอ้ดอกกุ้งบ่ อยู่ทงทงนั่นทงบ่อเนี่ย ต้อนเป็นต้อนเป็นหนังกุ้งมันหลายแท้ถือต้อนถือเอาได้ต้อนในรีเอาขึ้นใจกระตาว่าเต็มพ่อหรอ
อืม เอา
นั่น
บาเดียวเต็มแล้วกระตาที่สองก็เต็มอีก หาบเข้าไปในบ้านบาดนี้ หาบเขาเมียในบ้านคนหาบหาบกุ้งตัวเลยว่าโอ้ยบอกกุ้งมามอน่ะไปเอากุ้งนี่เด้อกุ้งถือต้อนกุ้งมาหลายเราก็เดียวจะวางที่ละไปเอากุ้งเนี่ยเขายอมบ่ไป
กุ้งนี่ก็เก้าแม่นบ่
ไปฟันในพี่แต่เขาก็ว่าฟันห่วย
บาดนี้พอตู้ มันเป็นเลขตัวใด
มานั่งนี่ก่อน
กันโอ้ตัวคือคนฝันอยู่เลขกุ้งก็เป็นเก้า
กุ้งเป็นเก้าบาดนี้เก้าหยังบาดนี้
หวยยังไง
ผู้เฒ่า
ก็จะเป็นเก้าอย่างแล้วเนาะ หาบนี่มัน
กุ้ง
มันที่เป็นหามันหาบนี่มันเป็นหามหรืออย่างนี้หาเก้าหรืออย่างเนี่ยเป็น
คันคันเป็น นานแม่นละตัวนี้ห้าเก้าเก้าห้า
นี่หา ทำนองนี้
อืม
ไม่คาดหาบนี่ อาจจะตีเป็นหนึ่งก็ก็เป็นว่าตีหัวละเนี่ย
โอ้พอตู้ปกติสิตีเป็นหามันวะ
เออ แล้วได้สองตัวนี่ก็ว่าคือคือหาเก้า
นั่น เขียนแม่จีดบัดเนี่ยจีดผ้ารวยเขียนแล้วครับ
ก็อย่าไปซื้อน้ำเถอะหรอกฟันนั่นไปไกลฟันเที่ยวอยู่
เอา เขาเอาไปเป็นแนวทางให้พี่น้องเพิ่นแม่พ่อตู้
เออ ฟันเที่ยว
อืม
หามันเขียวมันแม่นเลยเนาะ
มีบ่เบิ่งนี่ก็ว่าอยู่นี่
มันบ่มีเขาไปเลาะหมดแล้วมันบ่มี
อืม หาเก้าเก้าหาฝันว่าหา วันนี้ของพอไล่นี่
มันบ่ถือจะเจออะไรก็เลย
อืม ของพอไล่นี่มีแปดหากับหนึ่งหก
เข้าซื้อสามงวดสี่งวดนั่นล่ะ เออเสียเงินนี่ลีนี่นะ
แปดห้ากับหนึ่งหก
งวดละสองร้อยสองร้อยสามร้อยเสีย โอ้ยกูมาซื้อแนวกิน
เพราะอะไร
อืมพอไล่
กันยังยืมน้องอะไรเนี่ยว่าว่า
เพราะอะไร
อืม
น้ำก้น
ของพอไล่นี่แปด
ก็ยังล่ะ
เงินแปดหากับหนึ่งหก
หาเก้าเก้าหากัน
งวดที่แล้วงวดที่แล้วซื้อ
ซื้อยำยำเบิ้ง ยักกาสองกาหานาเพราะว่าเสียเงินหลาย
ซื้อแปดหากับหาแปดว่าสันละว่าแม่นบ่
เออ
แม่น
แต่ว่าได้ได้หลายเป็นในของงวดพวกนั้น
งวดมันนึงมัน ได้แค่หากาบ้านเฮาก็เอิ้นเป็นตัวเนาะ
อ๋อ อ๋อได้หาโต
หาตัวก็ประมาณห้าพันเนาะ
อืมก็ถือว่า
เออแต่ว่าสำแปดหานั้น
ได้หลาย
<laughs> เออเขามีทุนมีห้อนอยู่
อ๋อก็ดีใจน้ำดีใจน้ำอยู่เอาสำหรับงวดนี้ได้ได้ลงทุนไปไปเนี่ย
<laughs> เออ อ่า
เลขท้ายสองตัวเนาะสองศูนย์
เลขท้ายสองตัว
อืม
อืม
สองสองนี่สี่ใบ
อืมสองสองนี่สี่ใบ
แปดหาสองใบแล้วก็หนึ่งหกก็สองใบประมาณนี้
อืม
ที่จริงไปหาหลายอยู่แต่มันบ่มันมัน
มันบ่มีเห็นบ่
มันบ่มี อืม
โอ้พี่น้องจักเมือดบ่เมือดแต่ว่าแอดมองเบิ่งมันกล้องมันเมือดเนาะจักเป็นจังได อันนี้คือตัวเลขแนวทางครับ
อ่า
เพิ่นลงทุนไปแล้วก็มีเก้าหนึ่งหก
อ่า
ห้าแปดห้ากับห้าสองสองนี่แหละครับถ้ามักถ้าชอบน้ำก็จัง <coughs> เอาไปลงทุนเด้อครับขอโทษขออภัยหลายๆครับ นี่แหละคือตัวเลขของพ่อไร่งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ห้าแปดเต็มๆครับ งวดนี้เพิ่นยังของใจอยู่หนึ่งหกกับห้ากับแปดห้าว่าสั่นเพิ่นว่าที่ตัดไว้ให้ก็มีเลขของคุณตาเนาะ เลขคุณตาบ่บ่มันตาไล่อีกคุณตาท่านหนึ่งที่เพิ่นนั่งอยู่นี่วังหนึ่งหันเพิ่นฝันดีครับ แต่ว่าเป็นตัวเลขออกมาก็คือหาเก้าเก้าหาเนี่ยแหละครับ กับลองเบิ่งตะกี้เราฝันแม่นว่าสันละว่า ตะกี้ฝันแม่นแต่เดี๋ยวนี้เห็นบ่ใครฝันว่าสันละว่า ถ้าพี่น้องมักชอบก็เอาไปหยิบฉวยลอตเตอรี่มาเบิ่ง จักใบสองใบเด้อครับพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี่ก็ขอบคุณตาไล่หลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผม
ครับก็ขอให้โชคดีน้ำกันเด้อคุณตา
ค่ะขอบคุณ
ถือเรื่อยอยู่บ่
ก็ได้ ครับให้โชคให้มัน ให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้โชคให้มันคือกันเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ